รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้รับชม ทุกเพศ ทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเลือกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม เพิ่นว่าเสื้อสาดแห้งอย่าเหม็นสาบดอกคุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ไผเฮ็ดดีให้ซอยยู้ซอยสู้อย่าย้านลื่นไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้าไขแก้ดอกซอยกัน แก้วบ่ขัด3 ปีเป็นหินแห่มีพี่น้องบ่ไปแว่3 ปีเป็นคนอื่นอย่าสิไล่ลืมถิ่นพงพันธุ์พี่น้องเก่าเพิ่นว่าอย่าสุละโคตรเหงาหาย่องผู้อื่นดี เพิ่นว่าไทไก่นี่เจงเลงน้ำแจ่วคาพี่น้องเอ้ยบ่ทอใสติ่งดิ่งไทไก่น้ำแก้วขิงตัวเพิ่นว่า พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ที่บ้านกุดตะแกนอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งควายงามอยู่บัฟฟ้าฟาร์มนะครับบัฟฟาโลฟาร์มหรือบัฟฟ้าฟาร์มของพี่หมอใจนะครับผมเพิ่นมีควายงามหลายๆแม่สิแบ่งปันพี่น้องเฮานะครับบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปพ้อกับพี่หมอกันครับผม หมอสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมรบกวนพี่หมอแนะนำตัวนะครับผม
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมนายถวิลราชบุษมงคลชื่อเด่นว่าชื่อว่าหมอใจด้วยครับเด้อ สถานที่ตรงนี้คือบ้านกุดตอกแก่นตำบลคุ้มเก่าอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมมื้อนี้พ่อเลี้ยงทีมงานพ่อเลี้ยงมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมนะครับหรือมาเยี่ยมมายามพี่หมอใจนะครับอยากไปเบิ่งควายงามๆได้ยินข่าวว่าพี่หมอใจพัฒนาควายมีใบอยู่หลายแม่สิแบ่งปันพี่น้องเฮาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผมบัดที่นี่ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็อยากให้พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม
ครับผมครับผมเชิญครับ
ครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นนางเอกประจำคอกเด้อพี่น้องเด้อครับผมถือว่าควายตัวนี้ก็ถือว่าโอ้งามเบิ่งเขาลักษณะเขาใหญ่เขาเงาหูรัดเงาหูกำครับผมพี่หมอครับไอตัวนี้ความสูงหลายปานใดครับผม
ความสูง140ครับ
สูง140เป็นควายสายใดครับนี่ครับ
ลูกลุงเพชรครับ
ลูกลุงเพชรพี่น้องครับเป็นควายตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
ควายตัวเมียถือว่าเป็นแม่สาวหน่อยเนาะครับหนา
แม่สาวครับ
ครับหนางามนะครับหรือว่าหนางามหนาเปิดครับผมวันที่นี่สูง140เป็นลูกของลุงเพชรนะครับผมสถานะตอนนี้ท้องหรือไม่ท้องครับหรือยังเป็น
ครับผม ผสมมาเมื่อวันที่1ที่ผ่านมานี่ครับ1 ธันวาครับ
อ๋อผสม
ยังพอท่านฮอดรอบ <laughs> พิสูจน์
อ๋อผสมพึ่งผสมวันที่1 ธันวาที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่เนาะครับผมเนาะ
แมนครับแมน
ครับผม
2-3 มื้อนี่ครับ
ครับผมบัตรที่นี่ใบเอกสารมีครับผมมีครับอ๋อมีการันตีได้พี่น้องเด้อครับผมให้เบิ้งด้านหน้าเบิ้งด้านหน้าเบิ้งด้านท้ายเดี๋ยวล่องหมุนเบิ้งเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งล่องยางเบิ้งนะพี่น้องเด้อครับผมลักษณะของควายตัวนี้ครับผม
มีครบ ครับ
ผสมผู้ใดจ้าน่ะคือบ่เห็นมา
ผสมเจ้าลุ่งเพชรเจ้ายอดเพชรพูดผิดนะครับ
ผสมกับเจ้ายอดเพชร
เจ้ายอดเพชรเนี่ยเป็นหลานเงินอุทัยและกาแม่ในสายเพชรอุดรครับ
อ๋อพี่น้องครับ สถานะของควายตัวนี้คือเป็นลูกของลุงเพชรผสมกับ
เจ้ายอดเพชร
เจ้ายอดเพชรเป็นสายเพชรอุดร
แม่ของเจ้ายอดเพชรนี่เป็นสายเพชรอุดรแต่ว่าพ่อเขาเป็นเงินอุทัยครับ
อ๋อครับพอเป็นเงินอุทัยนะครับผมแม่เป็นสายเพชรอุดรปัจจุบันมาทับกับลูกของลุงเพชร
ครับผม ครับผม ครับผม
ก็คือตัวนี้ได้พี่น้องเด้อครับผมความสูง140 ครับได้4มือเนาะครับเนาะ
ครับ ครับสี่มือ
สี่มือหามือครับผมเบื้องลักษณะของควายตัวนี้พี่น้องแข้งขาใหญ่แห้งครับผมหน้าตางามครับความสูง140ครับผมมีเอกสารมีใบชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ครับ มีชัดเจนครับมีครบครับ
วันที่นี่ราคาพี่หมอเปิดไปหลายปานใดครับ
ผมเปิดไว้เยอะ390,000ครับ
ตัวนี้พี่หมอเราเปิดไว้390,000 บาทราคาก็สามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะผู้ใดสนใจจังมาเบิ่งตัวจริงนะพี่หมอเนาะ
ครับต่อรองได้ครับผม ครับผม
ครับผมสูง140 390,000 บาทเบิ่งหาง
อายุ2 ปี6
ครับผม
เดือนครับ
อายุได้2 ปี 6 เดือน2 ปี 6 เดือนสูง140นะครับผมถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งที่ประจำอยู่บัฟฟ้าฟาร์มครับผมแข้งขาใหญ่หนังหนาสายใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ถือว่าโอเคครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับผมรับประกันตำหนิทุกอย่างครับผมถือว่าเป็นควายงามของพี่หมออีกตัวหนึ่ง
รับประกันหมดเลยครับ ครับ
เบื้องด้านหน้าเบื้องตาพี่น้องครับตาเป็นตานกเป็ดนะครับถือว่าเป็นตางามตางามอันดับหนึ่งคือตาเยี่ยวนะพี่น้องครับ
ครับแมน
อันนี้เป็นตานกเป็ดถือว่าเป็นตางามอันดับสองนะพี่น้องขวัญอยู่ด้านหน้าคนว่าขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจาอันนี้ถือว่าเป็นขวัญที่ถูกต้องตามอัตลักษณ์ของควายไทย
ครับ
บ่ว่าสิเป็นตาแต้มแก้มย่ำก็ถือว่าโอเคหางเงาเลยเข่าสันหลังปลาบูอันนี้ได้เมื่อพี่น้องบ่มีตีครับแข้งขาใหญ่เล็บงามครับผมถือว่าบัดที่นี่เบื้องเล่านมพี่น้องครับตั้งที่พอเลี้ยงสังเกตเบื้องนะครับเล่านมก็ถือว่าว่างตำแหน่งที่ถูกต้องครับเพิ่นว่าควายตัวนี้สิส่งลูกเลี้ยงลูกดีนะครับให้น้ำนมให้ลูกดีนมหวานครับผมก็ถือว่าเบื้องตามตำราอันนี้พอเลี้ยงก็เว้าตามตำราเนาะครับที่เพิ่นเว้ามานะครับควายตัวนี้ถือว่าบ่มีตำหนิอันนี้พี่หมอใจรับประกัน ขอย้ำเบอร์โทรศัพท์พี่หมอใจอีกเทื่อนึงนะครับผม
090
เบอร์ 090
023
023
2073ครับ
2073นะครับติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะพี่หมอเนาะ
ตลอดเวลาเลยครับ
ครับติดต่อได้ตลอดเวลาอันนี้เป็นเปิดในราคาไป390,000 บาท
ครับผม
ครับผมผู้ใดสนใจก็จะมาเบิ่งตัวจริงอยู่บับฟ้าฟาร์มหรืออยู่อำเภอเขาวง
บ้านกุดตะแก่นอำเภอเขาวง
บ้านกุดตาแก่นครับผมบ้านกุดตาแก่นอำเภอเขาวงครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาบ่ถือก็โทรมาหาพี่หมอครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมก็จะมาคุยกันเพิ่นว่าไก่ค่อยไก่แต่บ้านหัวไฮดอกหน้าสวนเพิ่นว่าไก่ค่อยไก่แต่ม่วนหมู่เฮือนกับเราส่วนว่าจ่าเจ้าสองเฮาจะได้ห่างต่างคนสิแม่นสิอยู่ต่างบ้านความเว้าจะห่างกันฉะนั้นแล้วก็ลองโทรมาซื้อมาขายมาหามาแวเนาะครับขายกับว่าได้ขายแพงเนาะว่าขายแบบธรรมดาเอาเงินมาเอาควายไปเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดสนใจก็เอาไปพัฒนาต่อนะครับหลังจากตัวนี้ยังมีอีกวะครับพี่หมอครับมีครับผมเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเก็บเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งเอาครับผมหลังจากที่เฮาเบิ่งแม่งามๆไปแล้วยังมีอีกครับแม่นี่ก็ถือว่าบ่แพ้กันครับถือว่าแข้งขาใหญ่นะครับผมปัจจุบันแม่นี่ความสูงเท่าไหร่ครับพี่หมอครับ
ครับผม นี่ครับนี่ครับ ความสูง139ครับ
ตัวนี้ความสูง139เบิ้งหางพี่น้องครับหางไงอ่างไงครับผมสูง139ปัจจุบันนี้เป็นควายจักปีแล้วครับ
เป็นควายท้องนี่ท้องที่3ครับ
ท้องที่3นะครับผม
ครับผม
บาที่นี่มีลูกมาตัวหนึ่ง
ลูกมา2ตัวแต่ลูกนี่ลูกตัวที่2ครับ
อ๋อตอนนี้คือลูกตัวที่2นะครับเนาะลูกเป็นของผู้ใดครับผมนี่
ครับผม ลูกไอ้ควาย พอชื่อว่าตะวันครับ
อ๋อ
ควายตะวันในควายพัฒนามาจากควาย เพชรสายเพชรอุดรครับตัวนี้
พอเป็นซื้อว่าตะวันแต่ว่ามีใบมีเอกสารป่ะครับ
ครับ ตัวนี้ผสมโตมาบ่มีครับ
อ๋ออันนี้ทับโตมาเป็นลูกตัวเมียได้พี่น้องเด้อลูกเป็นตัวเมียบัดที่นี่อยู่ในท้องนี่ทับกับผู้ใดครับพี่หมอครับ
ทุกทับครับเจ้ายอดเพชรครับมีใบเรียบร้อยครับ
ครับกับเจ้ายอดเพชรมีใบมีเอกสารชัดเจนความสูง139พี่น้องลูกที่ตัวที่4ในท้องครับผม
ครับ ครับ ตัวที่สามครับ
โอ้ตัวที่3ในท้องครับผมสูง
ครับตัวที่สาม
139นะครับ
ครับผม
บัดที่นี่ควายนี่เป็นสายใดครับผม
แม่มันตัวนี้ลูกฝาปังครับปังเป็นเหลว
อ๋อเป็นลูกของปังแปดริ้วเด้อพี่น้องเด้อครับลูกป๋าปังของปังแปดริ้วครับควายแม่นี่ครับผม
ครับ ฝาปัง ครับ
สูง139ลูกเตียวที่3ในท้องบัดที่นี่พี่หมอสิปล่อยไปก็คือปล่อยเป็นโค้มก็ได้หรือแยกก็ได้ครับผม
ครับ ครับ
เข้ามาโค้มก็คือ2ตัวแม่ลูกเนาะครับพี่หมอนะครับครับผมบัดที่นี่ขันราคาแม่ลูกพี่หมอห้องไปหลายปานใดครับผม
สองตัวแม่ลูก แม่ลูกในห้อง45ครับ
เปิดไว้อยู่45ก็คือ450,000แม่นบ่ครับผม
450,000ครับ
450,000 บาทครับผมบัดที่นี่ขันแยกได้ครับ
กันแยกนี่แม่นี่250,000ลูกนี่200,000ครับ
ขันพี่น้องครับเดี๋ยวพี่น้องฟังช้าๆได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งตามพ่อเลี้ยงภูเม็งบัดที่นี่แม่นี่ขันป้อยเป็นคุ้มพี่หมอเล่าห้องไว้คือ450,000 บาทบัดที่นี่ขันแยกเป็นโตแม่นี่คือ250,000 ครับผมตัวลูกนี่คือ200,000 ครับผมเป็นลูกกับเป็นลูกตัวเมียได้จักปีกว่าครับ
ครับผม 200,000 11 เดือนกับ2 มือครับ
ได้11 เดือนกับ2 มื้อครับผมแต่ว่าบัดที่นี่แม่ของไอ้ที่แม่เพิ่นนะครับเป็นลูกของป้าปัง
ครับ
ครับผมท้องตัวที่3ในท้องนี่ได้จักเดือนแล้วครับ
5 เดือนครับ
ท้องได้5 เดือนพี่น้องครับถือว่าเป็นห้างไงอ่างไงมันสิเป็นห้นๆจักหน่อยเลยพี่น้องครับ
ครับ
ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าบางครั้งงัวควายเนาะงัวควายสร้างมาบางทีจับมันก็บ่อยู่ตามภาษาสัตว์ครับผมแต่ว่าก็ถือว่าเชื่องเป็นควายที่เชื่องอยู่เพราะว่าบางครั้งเขาก็บ่ค่อยได้จับพอเลี้ยงภูเม็งก็ ครับกับตากล้องกับเขามาไกลเกิน <laughs> เพราะว่าอยากให้หาตำแหน่งที่ใดที่มันมีตำหนิก็คือมาเช็คเบิ่ง เพราะว่าหันมีตำหนิพี่น้องเอาไปแล้วก็สิบ่สบายใจได้อพี่น้องปัจจุบันพอเลี้ยงภูเม็งก็มาเช็คมาหยังแล้วตามที่เบิ่งก็ถือว่าโอเคควายตัวนี้บ่มีตำหนิจักอย่างครับผมถือว่าโอเคตามมาตรฐานของควายไทยสูง139นะครับเป็นลูกของป๋าปังครับพี่หมอเราเปิดไว้เป็นคมก็คือ450,000 บาทราคานี่ ผู้ใดอยากแยกลูกแยกแม่แล้วก็แบ่งให้แยกแม่ก็คือ250,000ลูกก็คือ200,000 ครับผมอันนี้คือที่พี่หมอเพิ่นบอกไว้นะครับผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาหาพี่หมอใจเด้อครับเด้ออยู่บ้านกุตาแกน
ครับผม บ้านกุดตอแกน
อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับผม
ครับผมผู้ใดสนใจก็ลองมาซื้อมาขายมาหามาแวะนะครับผมรายละเอียดบางครั้งพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่ได้ให้ชัดเจนอาจสิบ่ชัดเจนคือจังพี่หมอก็จังโทรมาสอบถามมาเช็คกันอีกเทื่อนึง
ได้ครับได้ครับ
ครับผม เบอร์โทรศัพท์พี่หมอก็คือ
090
เบอร์ 090
023
023
2073
2073ครับผม
ครับ
หลังจากมีแม่นี่เรายังมีอีกบ่ครับพี่หมอครับ
มีแค่นี้ครับ
อ๋อครับผมถือว่าแม่นี่เป็นแม่สุดท้ายที่มื้อนี้ครับพี่หมอเล่าเขามาให้เฮาเบิ่งนะครับพี่น้องครับถือว่ามาแบ่งปันพี่น้องผู้ใดสนใจก็จังมาซื้อมาขายมาหามาแวะนะครับผมอยู่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์เดี๋ยวให้พี่หมอไปเก็บก่อนครับผม เดี๋ยวจะมานั่งคุยกันดู เพราะว่ามันห้นอยากเหนื่อย
ฮ้อนครับ
ครับ
อยากออกแล้ว ไป
ครับผมยังมีอีกแม่หนึ่งนะครับที่พี่หมอใจเล่าสิไหเบิ้งนะครับผมว่าที่นี่ควายแม่นี่เป็นสายไหนครับคุณหมอครับ
แม่นี่เป็นสายพัฒนาของไทยบ้านเฮ้าครับ
ครับผม
สายพัฒนาจากมาจากลูกผสมหลอดผสมเทียมครับ
อ๋อหมายถึงว่าเป็นแม่บ้านๆแม่นบ่ครับบัดที่นี่
แม่บ้านๆครับ
หาพอของกลมของหยังมาทับประมาณนี้ติครับ
แม่นครับครับเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอ
อ๋อครับผม
ที่นี่ผมได้เห็นมันแล้วคือว่ามันทรงลูกดีให้ลูกสูงใหญ่ครับ
ครับผม
ผมก็เลยนำมาไว้ในฟาร์มครับเพื่อที่จะพัฒนาต่อ
ครับ ครับผม อ๋อครับผมว่าที่นี่พี่หมอใจจะแบ่งให้พี่น้องเกษตรกรเฮาผู้ใดสนใจก็คือจังมาเบิ่งมาเอาไปเนาะครับเนาะ
ครับ ครับคือว่าจังสั้นเพราะว่าควายหลายตัวในชุมชนนี่เขาขาดโอกาสที่จะนำมาสู่ใน
ครับผม ครับ
โลกสังคมออนไลน์หรือสังคมมีเดียที่เฮาเว้ากันน่ะนะ
ครับผม
ก็เลยว่าผมไปเห็นแล้วเนี่ยควรที่จะนำมาพัฒนาต่อก็เลยว่ามานำเสนอว่าถ้าสมมติว่าพี่น้องท่านใดที่อยากไปพัฒนาต่อเนี่ยควรจะนำไปพัฒนาต่อได้ครับ
ครับ ครับผมเพราะว่าบัดที่นี่เขาเบิ่งจากหยังครับเบิ่งจากว่ามันห่างไงอ่างไงเล่าไงสติครับผม
ครับปากไงตาไงหน้าผากกว้างอ่างไงครับผม
ครับ ปากไงตาไงครับผม ครับผม
แล้วที่นี่กับประวัติเบื้องลูกมันแล้วที่ผ่านมาเห็นลูกอยู่3ตัวในลูกตัวใหญ่หมดเลยครับ
อ๋อบัดที่นี่ความสูงของควายแม่นี่ครับสูงเท่าไหร่ครับพี่หมอครับ
ความสูงเนี่ยว่าสูงหลายครับสูง136ครับ
สูง136ครับผม
ครับผม
ควายตัวนี้สูง136ครับผมเอาเดี๋ยวให้พี่น้องเข้าได้เบิ่งนะครับว่าบางควายสายพัฒนานะครับของพี่หมอใจเรานำเข้ามาในบัฟฟ้าฟาร์มของเรานะครับผมความสูงกับว่าสูงครับปานใดก็ถือว่าสูงอยู่ในเกณฑ์พัฒนาเพราะว่าจะหาลูกหาพอดีๆมาครับความสูงสูง136ครับผม ห่างไงอ่างไงว่าที่นี่ให้เบิ้งไข่จักหน่อยครับผมเดี๋ยวให้ตากล้องเขาแอนเบิ้งหางก็ถือว่าหางลามอยู่ครับผมถือว่าโอเคถือว่าน่าจะไปพัฒนาต่อนะครับ หางไงอ่างไงนะครับหลังก็โอเคพี่น้องครับอันนี้ถือว่าเป็นควายบ้านๆควายสายพัฒนานะครับผมเพราะว่าบ่เป็นสายเลือดที่ มีพอที่ดังๆนะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผมอันนี้เป็นแต่ว่าเราออกมาพัฒนาแล้วมันส่งลูกพี่น้องครับลูกโตที่ไหนเหรอครับนี่ครับ
ลูกอยู่ในท้องนี่ลูกตัวที่4ครับ
ตัวที่สี่ในท้องพี่น้องครับลูกตัวที่สี่ในท้องได้จักเดือนครับพี่หมอครับ
ครับ ได้45 มื้อครับ
ได้45 มื้อครับผม
ผ่านการอัลตราซาวด์ผ่านเรียบร้อยครับ
อ๋อมีการตรวจเรียบร้อยแล้วครับรับประกันว่าท้องแน่นอนครับผมสูง
ตรวจเรียบร้อยครับ จากคุณหมอไป
136ควายลูกที่สี่ในท้อง
ครับ
พี่หมอเปิดไว้หลายปานไหนนะครับผม
ตัวนี้130,000ครับ
ตัวนี้130,000นะครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาหาพี่หมอนะครับผมเบอร์โทรศัพท์พี่หมอเบอร์หยังก่อนครับผม
ครับผม
เบอร์090ครับ023
090-023-2073
2073ครับผมติดต่อได้ตลอดเวลาครับพี่หมอใจนะครับผมว่าอาชีพเราก็คือเป็นข้าราชการแต่ว่าก็หาเวลาว่างนะครับมีเวลาว่างก็มาพัฒนาควายเพราะว่าจะให้ พัฒนาควายตอนนี้ควายน้ำบ้านเฮามันบ่ค่อยมีแล้วมันเริ่มหายไปแล้วเนาะครับ
บ่ค่อยมีครับเพราะว่าหลังจากบ่ได้ใช้แรงงานกับ
ครับ ครับ
การเลี้ยงของคนก็มาใช้เครื่องจักรหลายก็ควายก็หายรถหายไปหลายครับ
ครับผม ครับก็ถือว่านี่เป็นตัวอีกตัวอย่างหนึ่งครับขณะรับราชการก็ยังสนใจการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับเราก็มาพัฒนานะครับควายตัวนี้เป็นสายพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ อายุขั้นอายุท้องได้4 เดือนอ๋อได้เดือน
เดือนครับ 15 มื้อหรือ 45 มื้อครับ
ได้ 40 กว่ามื้อได้ 45 มื้อครับผมพี่หมอใจแล้วเปิดไว้ในราคา
ครับ 130,000 บาท
130,000ครับผู้ใดสนใจก็มาต่อรองราคามาเบิ่งได้ครับผมผู้ใดสนใจลักษณะของควายตัวนี้ครับเขาเป็นเขาอุ้มบาทพี่น้องครับ
ครับ
เป็นเขาอุ้มบาทความสูงสูง136ก็ถือว่าบ่สูงมากแต่ว่าในเกณฑ์นี่ก็หายากถือว่าควายสายพัฒนานะครับผม
ครับ
เพราะว่าหาพอดีๆใส่ตอนนี้ทับผู้ใดครับไป
ตอนนี้ก็คือผสมหลอดของกรมปศุสัตว์ที่กันครับ
อ๋อเป็นพ่อกลมแม่นบ่ครับผมทับของพ่อกลมเป็นของกรมปศุสัตว์เด้อพี่น้องเด้อคำว่ากรมนะครับของกรมปศุสัตว์เบิ้งท้ายพี่น้องครับพอเลี้ยงภูเม็งเบิ้งแล้วครับผมก็หางก็ถือว่าโอเคหางลามหางขัวอยู่ครับควายเป็นควายสายพัฒนาสูง136ท้องได้45มื้อ
ครับผม ครับ 45 มื้อครับ
ครับผมท้องได้45มื้อนะครับพี่หมอใจแล้วเปิดไปในราคา130,000พี่น้องผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาเบอร์ตามโทรศัพท์เบอร์ที่ขึ้นให้ในรายการหรือพี่หมอใจบอกไปเมื่อกี้นะครับผมเอายังมีอีกเนาะครับเนาะ
นี่ครับนี่ครับ
ครับผมเดี๋ยวเอาให้พี่หมอใจเอาไปเก็บไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งตัวต่อไปครับผมครับผมหลังจากที่เบิ้งไปแม่อีกแม่หนึ่งนะครับยังมีอีกแม่หนึ่งครับผมแม่นี่สูงปานไหนครับผมสูงความสูง
ครับผมครับผม แม่นี่สูง139ครับ
สูง139พี่น้องครับควายสูง139เป็นควาย จักปีครับ
อันนี้1 ปีกับ2 ปี 11 เดือนครับ
2 ปี 11 เดือนตอนนี้ทับยังครับผม
ทับแล้วครับทับของลูกเพิ่มโชคครับ
ทับของลูกเพิ่มโชค
อายุท้องมันตอนนี้40 มื้อตรวจขั้นอัลตราซาวด์ผ่านเรียบร้อยครับ
อ๋อครับผมมีการตรวจแล้วครับผมทับของลูกของเพิ่มโชคนะครับ
เป็นควายท้องแรกครับผม ใช่ครับผม
ทับโตหรือทับหลอดครับผมทับโตนะครับแต่ว่ามีเอกสารมีใบยืนยันอยู่เขาเจ้าเขียนให้อยู่ป่ะครับ
ทับโตครับ ทับโต ตัวนี้เขียนให้มาอยู่ครับแต่ว่า
อ๋อมีใบ
บ่ได้เฮ็ดเป็นภาพคือควายทั่วๆไปนะครับ
อ๋อครับผมคือมีการันตีว่าเพราะว่ายังเป็นควาย ยังบ่ทันออกใบออกเอกสารครับผมก็
แมนบ่ได้ออกบ่ได้ใบออกเอง
จะได้มีใบมีหยังให้อยู่
ครับ
ว่าทับกับลูกเพิ่มโชคแน่นอนนะครับผมความสูง 139ครับผมทองได้40มื้อ
ครับผม 139 ครับผม ต้องใน40 มื้อ
ครับผมทอง40มื้อเป็นว่าที่นี่เป็นควายสายใดครับผม
อันนี้เป็นลูกของเจ้าสั้นครับ
อ๋อลูกเจ้าสั้นพี่น้องครับผู้ใดที่เบิงควายงามเด้อพี่น้องเด้อที่เคยเบิงช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งที่เบิงเกี่ยวกับควายงามก็เคยไปไทยคลิปเจ้าสั้นอยู่เจ้าสั้นนี่เป็นควายที่สูงใหญ่สูง170กว่าสูง 172ครับผม
แมนครับ แมนครับ
อันนี้เป็นลูกของเจ้าสั้นนะครับเป็นควาย
ครับเป็นลูกเจ้าสั้น
2 ปี
2 ปี 11 เดือนครับ
2 ปี 11 เดือนครับผมกำลังสีเข่า3
ครับผม
ปีเนาะครับเนาะ
ครับ
ท้องได้40มื้อพี่น้องครับ
40 มื้อ
มีใบมีเอกสารยืนยันชัดเจนนะครับ
ครับ
มันสิตื่นตอนนี้สิเข้าใกล้แน่บ่ได้เพราะว่ามันสิตื่นพ่อเลี้ยงภูเม็งกับตากล้องเด้อพี่น้องเด้อเห็นตื่นๆจะว่านั่นครับผมเพิ่นว่างัวควายนั่นมีคุณควรค่าย่ามฝนในแก่กาย่ามแรงในแก่พื้นเพิ่นว่าคันมันเฒ่าแก่แล้วอย่าได้คมเขาหักแก่ได้เอาเทียมไถใส่เกวียนกุมไข่ให้อดสาเลี้ยงแลดูตามประเภทให้คอยสมเพศเลี้ยงไว้เอาขี่ใส่ล้านพระสันผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาหาพี่หมอนะครับบัดที่นี่ ตัวนี้พี่หมอเปิดไปในราคาหลายปานใดครับผม
เปิดไว้อยู่190,000ครับ
ตัวนี้ราชการแล้วก็มาดูแลมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับถือว่าอยากพัฒนาให้พี่น้องเฮาได้เห็นนะครับเนาะ
ครับ
ชนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปก็สิฮู้จักว่าควายเป็นจังใด
แมนครับ
พัฒนาให้มันใหญ่ขึ้นเนาะครับเนาะ
แมนครับ
ครับผมอันนี้ขอบคุณพี่หมอหลายๆครับราคาที่เราเปิดไปก็คือ 190,000 บาท
ครับผม
ครับผมทับกับลูกเพิ่มโชคแต่ว่าควายตัวนี้เป็นลูกเจ้าสั้น
ครับผม แมน
ควาย2 ปี 11 เดือนครับผม
แมนครับผม
วันที่นี่ให้ตะกล้องล่องแผ่นเบื้องด้านบัดขางนะครับด้านขางเดี๋ยวล่องพีล่องดึงเข้ามาจักหน่อยนะครับผมครับให้ตะกล้องล่องแผ่นเบื้องข้างขางนะครับผมแล้วก็ด้านท้ายครับผมเบื้องท้ายก็ท้ายถือว่าท้ายก็โอเคเด้อพี่น้องเด้อพอเลี้ยงผู้เม่งเบื้องแล้วท้ายงามครับถือว่าเป็นท้ายบักเน่าตัดนะครับหางก็ถือหางยาวเลยเขาตำราเพิ่นว่าไว้ว่า ขันควายงามคือว่าเพิ่นว่าตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางยาวเลยเขาสันหลังปลาบูหูใบตองสัตว์อันนี้คือเอกลักษณ์ของควายงามนะครับอันผู้ใดเข้าไปในชมเกี่ยวกับการประกวดควายงามนะครับผม คำว่าอ่องข้อนะครับอ่องข้อขาวก็คือจังรูปตัวบี้นะพี่น้องครับตาแต้มก็คือจังแม่งกระบี่จับตานะครับสันหลังนี่เป็นหลังปลาบูเวลาเขาเทน้ำลงไปน้ำสิครั้งพระเจ้าก็เลยว่าสันหลังปลาบูหูใบตองสัตว์หูเงาหูรัดเงาหูกำเขาควายตัวนี้ถือว่าเป็นเขาตกขั้นซ้อนได้พี่น้องถือว่าเป็นเขาเปิดนาเปิดถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งอยู่ฟาร์มปลาฟาร์มของพี่หมอใจนะครับผมผู้ใดสนใจเราก็ลองโทรมาเบอร์ตามโทรศัพท์ที่ให้ไปนะครับผมความสูง
139
139ครับผมท้องได้40มื้อรับประกันท้องกับลูกเพิ่มโชคนะครับผมมีใบมีเอกสารเล็บรับประกันบ่มีขาทกขาถอนนะครับผม
บอมีครับรับประกันเลยครับ
บ่มี ครับผมพี่หมอใจเรารับประกันครับผมผู้ใดสนใจก็ลองมาเบิ่งโตอยู่บับป่าฟาร์มอยู่กาฬสินธุ์อยู่อำเภอภูเขาวงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งควายงามของพี่หมอใจ อยู่เขาวงนะครับอยู่บับป่าฟาร์มของพี่หมอนะครับครับบัดนี้แนวทางจัง ควายตัวละ400,000 500,000จังซี่ผู้บางคนบ่มีทุนหลายจังซี่เด้อพี่หมอครับเอาควายสายพัฒนามาจังซี่ได้บ่ครับผม
อ๋อ ได้ครับได้ครับคือควายในพัฒนาตั้งแต่ที่ราคาถูกๆก็บ่เป็นหยังครับเอาไปคำว่าพัฒนาก็คือว่าทำให้มันดีขึ้นก็คือว่าถ้าสมมติว่าควายราคาถูกจังซี่ก็ไปผสมพอพันธุ์ที่เพิ่นพัฒนามาแล้วสูงใหญ่ยาวกล้ามเนื้อโครงสร้างดีจังซี่ก็
ครับ ครับ ครับ
ลูกออกมาก็สิใหญ่ออกไปเรื่อยๆ
ครับ
ในละชั้นลูกชั้นหลานพัฒนาไปเรื่อยๆครับตรงนี้ก็สิมีโอกาสที่จะเป็นควายพัฒนาหรือว่าสายพัฒนาได้ครับ
ครับผม คือจังพี่หมอเพิ่นเว้าครับผมพี่น้องเกษตรกรผู้ใดที่บ่ทันได้มีทุนหลายที่จัง พี่หมอเพิ่นว่านะครับผมให้ไปหาควายที่เป็นควายสายพัฒนาแล้วก็ไปหาพอดีๆนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมไปหาพอดีๆโครโมโซมดีๆ
ครับ
เอามาพัฒนาออกลูกออกมามันโครงสร้างมันก็สิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแม่นบ่ครับพี่หมอครับ
ครับผมครับแม่นครับ
อ๋อ มาเบิ่งควายอยู่คอกเนาะครับเนาะ
ครับผม
สนใจตัวใดก็จังมาซื้อมาขายมาหามาแวกัน
ครับ
สำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอบคุณพี่หมอใจหลายๆที่ให้มาเยี่ยมชมฟาร์มแล้วก็อยากเอาแนวทางไปสู่พี่น้องแล้วก็เอางัวควายตัวดีๆไปสู่พี่น้องเฮาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่หมอครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งแล้วนะครับอยากขายงัวอยากขายควายอยากซื้ออยากขายอยากไปหามาแว หมองใดที่ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงพี่น้องผู้ใดไปบ่ฮอดก็ลองโทรมาอยากให้พ่อเลี้ยงภูเม็งเป็นสื่อกลางก็ลองโทรมาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์พ่อเลี้ยงภูเม็งก็เบอร์ 087-229-9337 ครับผมเบอร์พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ติดต่อได้ตลอดผู้ใดอยากให้พ่อเลี้ยงภูเม็งไปเป็นสื่อกลางก็ลองโทรมาครับผมแล้วที่สำคัญผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม